ถ้าใครชอบดอกไม้จากต่างประเทศที่มีสีม่วง ใบและดอกมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ให้ความผ่อนคลายเป็นอย่างยิ่ง ไม่ควรจะพลาดต้นไม้ชนิดนี้เป็นเด็ดขาด นั่นก็คือต้นลาเวนเดอร์นั่นเอง ลาเวนเดอร์เป็นที่รู้จักดีในเรื่องของความทนทาน และการดูแลรักษาที่ง่าย ควรจะปลูกในดินที่มีการระบายน้ำดี เพื่อป้องกันรากเน่า นอกจากนี้ยังไม่ต้องการรดน้ำที่มาก ควรมีการตัดแต่งหลังจากการออกดอกเพื่อรักษารูปร่างของทรงพุ่มไว้ ลาเวนเดอร์เติบโตได้ดีในสภาพแสงแดดเต็มที่ ต้องการแสงแดดโดยตรงอย่างน้อย หก ชั่วโมงต่อวัน เพื่อให้เจริญเติบโตได้ดี สภาวะแสงนี้จะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตที่แข็งแรง ป้องกันโรค และกระตุ้นการเบ่งบานของดอก